สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รัชเขต Channel ครับพูดได้ขายเป็นเห็นเงินล้าน วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ ในการที่เราอยู่บนเวทีแล้วเราดึงผู้ชม สักคนหนึ่งหรือว่าสักกลุ่มหนึ่งขึ้นมาบนเวทีเนี่ยเราจะมีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะทำให้ คนที่เราเชิญขึ้นมาบนเวทีเนี่ยเขาก็สะดวกใจสบายใจ ในการที่จะตอบคำถามเราแล้วคนฟังเนี่ย ก็สนใจที่จะติดตามการพูดการคุยการสัมภาษณ์ของเราอยู่บนเวทีวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับครับง่ายๆวิธีการตั้งคำถามเนี่ย มันมีหลักอยู่แค่ สอง สองหลักการนะครับที่ผมจะมาบอกแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาบอกจะมากล่าวเนี่ยผมอยากให้เราดูตัวอย่าง ซึ่งผมจะตัดมาจากหนึ่งในหลายๆตัวอย่างนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้ไปบรรยายให้กับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ซึ่งเป็นตัวอย่างคลิปที่ดีมากๆเลยนะครับผมเคยตัดคลิปนี้สั้นๆนะครับเอาไปลงใน TikTok ผลปรากฏว่า ในโลก TikTok นั้น ทำให้ผมเกิดจากคลิปนี้เลยครับ เป็นดาว TikTok ก็ว่าได้มีคนดูห้าล้านกว่าวิวนะครับมาถึงตรงนี้น่าจะประมาณสักห้าล้านสี่แสนวิวได้ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ที่มหัศจรรย์ที่น่าสนใจมากผมก็เลยจะตัดคลิปนี้มาให้ดูว่าทำไมคนถึงชอบดู ทำไม เราถึงทำบรรยากาศอย่างนี้ได้จะมาบอกเทคนิคนะครับเคล็ดลับสองข้อแต่ก่อนจะคุยเรื่องเทคนิคเนี่ยผมอยากให้เราเนี่ยมาดูตัวอย่างคลิปนี้กันดูครับ
ปั๊บ ทำงานเป็นนักพูดเงินล้านเหนื่อยไหมคะกิมบวยปฐมชัย เฮ้ยเท่ว่ะมีเรื่องกิมบวยปฐมชัย นี่เรื่องอ่ะอ๋อปฐมใบเหรออ่ะปฐมใบอ๋อชื่อกิมบวยอ๋อเอกปฐมใบอ่ะเชิญเชิญเชิญ เฮ้ยทำไมชื่อกิมบวยเฮ้ยเท่ว่ะ นามคุณปฐมใบเหรอ อ๋อเอกเอกปฐมใบ ชื่อกิมบวยแต่ผิวมัน ผิวมัน ผิวไม่ให้อ่ะ หนูลูกคนจีนเหรอ อ้าวทำไมชื่อกิมบวย
ชาวของคอตังไทย
เออเป็น คนพุทธหรือคนคริสต์หรืออิสลาม
เป็นคนพุทธค่ะ
เออ ฝันอยากเป็นอะไร
อยากเป็นครูค่ะ
ครูสอนอะไร
ครูสอนเด็กอนุบาล
ถ้าจะคุยกับเด็กอนุบาลสมมติที่เด็กมาหนูจะคุยประโยคแรกว่าไงให้เด็กสนใจหนู
สวัสดีค่ะเด็ก
อ่าผ่านไม่ผ่าน รู้สึกมึงจะออกนอกหน้ามากก็ได้ทางโน้น มันมีอะไรกับกิมบวยไหมแฟนมาไหม
ไม่มีแฟนค่ะ
ทำไมไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปรบมือนี่คือ มีความหวังใช่ไหม ไอ้มันสาขาอะไรวะพวกนั้นอ่ะรู้สึกเอายังไม่มีเจอชอบผู้ชายแนวไหน
ไม่มีสเปคค่ะ ใครที่เราคุยแล้วเขาเข้าใจเรา ก็ เป็นสเปคค่ะ
กูว่ามึงออกมาเลย มันจะได้เห็นหน้าเห็นตานะ พอเราก็ทำงานก่อน เดี๋ยวจะไปสอบข้าราชการเนาะขอได้เป็นครูอนุบาลนะเออแต่หนูบอกนะอ่าขอให้กิมบวย เป็นอาจารย์นะประสบผลสำเร็จนะดีมากมีความใฝ่ฝันอ้าวเอานี้ไปอ่านนะอ่าปรบมือให้กิมบวยหน่อยเยี่ยมมาก ขอบใจมากจ้ะ
ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการสร้างบรรยากาศเนี่ย ง่ายๆอยู่สองวิธีด้วยกันเวลาเราเชิญใครขึ้นมาบนเวทีนี่ฮะสมองเราต้อง ต้องประมวลเลยว่า เราจะตั้งคำถามอะไร ผมเนี่ยมีหลักการอยู่สองข้อนะครับหนึ่ง เวลาเชิญใครมาก็ช่างเราตั้งคำถามพื้นฐานก่อนคำถามพื้นฐานก็คือ ถามชื่อถามนามสกุล ถามคณะที่เรียน หรือถ้าไปในองค์กรที่เขาทำงานก็ถามว่าเขาทำงานอะไร เนี่ยถามถามอย่างเงี้ยถามพื้นฐานก่อนชื่อนามสกุลอายุอายุนี้ไม่จำเป็นก็ก็อย่าไปถามนะครับบางคนนี่เขาเขาถือเรื่องอายุแต่เอาง่ายๆก็คือชื่อนามสกุลคณะที่เรียนเพื่อเพื่อเป็นการปูพื้นฐาน เมื่อเราถามปูพื้นฐานเสร็จเนี่ย เราอาจจะใส่ลูกเล่นหรือว่าอาจจะถามให้มากขึ้นเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานอาจจะถามทั้ง ชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้เราต้องดูครับว่า คือ มันน่าจะเล่นตัวไหนถ้าคนไหนชื่อชื่อเล่นน่าสนใจเนี่ยเราก็หยิบยกขึ้นมา อย่างอย่างคลิปเนี้ยเขาชื่อกิมบวยกิมบวยมันชื่อน่ารักผมก็ก็ตอกย้ำชื่อนี้ลงไป แล้วพอเราตั้งคำถามพื้นฐานเสร็จปั๊บเนี่ย วิธีการต่อมาก็คือเราต้อง ตั้งคำถามในเชิงลึกแล้วเมื่อกี้มันมันในเชิงพื้นฐานในเชิงลึกก็คือว่าต้องลงเจาะไปว่า เขาอยากทำอะไรเป้าหมายเขามีอะไรเขาชอบอะไรเป็นพิเศษ เขาอยากทำงานอะไรเขาฝันอะไรนี่เราเริ่มเจาะในในส่วนนั้นแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนที่เราเชิญขึ้นมาบนเวทีเนี่ย เราต้องทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า อยากจะรู้เรื่องของของคนคนนี้ งั้นวิธีการก็คือเราถามแทนผู้ฟัง อย่างน้องกิมบ๊วยเนี่ยเขาน่ารักเขามีบุคลิกที่ ที่ที่น่าสนใจบนเวทีเมื่อเขามาปรากฏกายเนี่ยเราก็ดูกระแส ในห้องประชุมได้เมื่อกระแสมันเกิดเนี่ยเราก็ถามเจาะลึกให้เลยว่าอยากจะเป็นอะไรเมื่อเมื่อเขาตอบว่าอยากจะเป็นครูอนุบาลเนี่ยแน่นอนครับเราต้องอ่านเกมให้ขาด เนี่ยตรงนี้มันเป็นศิลปะคือหลักการมันทุกคนมันรู้แต่ศิลปะการเล่นตรงนี้มันเป็นเรื่องของประสบการณ์เรื่องของการฝึกฝนผมเนี่ยมันอยู่ใน เวทีมาตั้งแต่สามสิบปีนะครับเคยเป็นผู้อำนวยการเคยเป็นพิธีกรเคยขึ้นโต้วาทีเคยเล่นทุกบทบาทมาแล้ว เป็น โดยเฉพาะพิธีกรสดๆเนี่ยเป็นมาหลากหลายงานแล้วนะครับนั้นนั้นจะคุ้นชินในการในการเล่นมันเป็นเรื่องของของประสบการณ์นั้นใครอยากเก่งเรื่องนี้ต้องขึ้นเวทีบ่อยๆแล้วต้องกล้าเล่น นี่เมื่อถามว่าเป็นครูอนุบาลเนี่ยมันต้องลงเลยครับลงตรงไหนครับมันมีช่องแล้ว เมื่อ เมื่อบอกว่าฝันอยากเป็นครูอนุบาลเราต้องดึงผู้ฟังมีส่วนร่วมเทคนิคผมเห็นไหมฮะผมก็จะถาม ถามลุยแล้วก็เปิดทางเลยเอาลองสาธิตสิ ไหนลองสอนให้ดูสิเห็นไหมฮะเมื่อเมื่อมันลองเมื่อมันให้เขาสาธิตเนี่ยผู้ฟังมันจะตื่นเต้นเลย คือผู้ฟังก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเธอจะไปยังไงเธอจะแสดงอะไรออกมา สังเกตไหมฮะจังหวะมันก็เลยลงตัวเป๊ะพอแสดงออกมาปุ๊บเราต้องอ่านเกมให้ขาดอีกนี่ก็เป็นศิลปะอีกครับเป็นเป็นเรื่องของประสบการณ์อีกคือคือผมเนี่ยไวมากกับกับเรื่องพวกนี้เพราะฝึกมาทั้งชีวิต พอโชว์สั้นๆเท่านั้นแหละ โชว์การสอนหนังสือเท่านั้นแหละผมผมไม่ให้ยาวเลยนะครับเวลาเราเล่นบนเวทีอย่าปล่อยให้เล่นยาวเราต้องอ่านให้ออกว่าเราจะตัดในช่วงไหน พอจบช่วงสั้นๆปุ๊บช่วงที่โชว์ความสอนหนังสือเนี่ยเห็นไหมผมตั้งคำถามต่อเลยแต่คำถามนี้ผมไม่ถามกับ น้องจิมบ๊วยที่อยู่บนเวทีนะครับเทคนิคต่อมาก็คืออะไรครับเราต้องดึงผู้ฟังเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับเรานั่นก็คือถามอะไรครับผมถามผู้ฟัง ผ่านไม่ผ่าน โอ้โหเท่านั้นเลยครับ มุกนั้น หรือว่าดอกนั้นนี่เป็นมุกสดๆได้มาโดยโดยไม่คาดฝันเลยครับมันก็มีเสียงลอยมาทันทีก่อนเพื่อนเลยเห็นไหมฮะได้ยินคำว่าผ่านไหมครับเท่านั้นแหละผมรู้เลยว่า มาแล้วได้แล้ว งั้นนักพูดที่เก่งกาจเนี่ยเขาจะมีอะไรครับพอมันได้เสร็จปุ๊บมันต้องขยี้ครับ เห็นเห็นวิธีการหรือยังฮะขยี้คือดึงเรื่องนั้นแหละเอามาเล่นต่อเลยขยี้ลงไปขยี้กับผู้ฟังเลยสังเกตไหมฮะ ผมก็หันไปมองเลยถูกไหมครับ หันไปมองแล้วดึงบรรยากาศให้มันให้มันน่าสนใจเลยเห็นไหมฮะเห็นศิลปะไหมครับเห็นวิธีการไหมครับพอเราขยี้ตรงนั้นปุ๊บบรรยากาศมันได้ต่ออีกถูกไหมฮะ พอมันได้ต่อปุ๊บเนี่ยผมเล่นต่อเลยพอผมรู้แล้วไอ้คนที่ตอบว่าผ่านเนี่ย มันมันอยากมีบทบาทมันอยากอยาก อยากแสดงออก เพื่อให้คนบนเวทีนี่รับรู้ผมก็ถามเรื่องอะไรฮะเรื่องที่ผู้ฟังอยากจะรู้ไงโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชายเนี่ยมันอยากรู้เรื่องอะไรอยากจะรู้ว่าเพื่อนของมันคนเนี้ย โสดไหมมีแฟนไหมเห็นไหมฮะมันเป็นประสบการณ์แล้วเราเราเราต้องเล่นทันทีเล่นเพื่อผู้ฟังถามเจาะทันทีเลย มีแฟนหรือยังโสดอยู่หรือเปล่าโอ้โหเท่านั้นแหละครับ มันมาแบบไม่คาดฝันเห็นไหมพอผมถามเจาะลงไปปั๊บเป็นไงฮะ โอ้โหมันมีคำพูดลอยมาอีกดอกนึงพอลอยมาอีกเพื่อนผมอย่างเงี้ย เราขยี้เราลุยลงไปเลย ขยี้ไปอีกดอกเลยครับ เนี่ย ท่านจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าเทคนิคของมันคืออะไรหนึ่งง่ายๆก่อนปูพื้นฐานก่อนเพื่อดูลาดเรา นะคำถามพื้นฐานสองคำถามเจาะลึกพอคำถามเจาะลึกเนี่ยเราต้องสังเกตเลยนะครับพอถ้ามันได้ปั๊บ เจาะเรื่องไหนถ้ามันได้ปั๊บเราต้องอะไรครับต้องเล่นตัวต่อไปคืออะไรครับดึงผู้ฟังเข้ามามีส่วนร่วม ถ้าผู้ฟังเข้ามาเนี่ยในเกมตรงนี้ปุ๊บอย่างที่ที่ ให้ลองสาธิตการสอนดูเนี่ยให้ลอง ลองดูดิถ้าคุยกับเด็กอนุบาลเป็นยังไงผู้ฟังดึง ดึงดึงมามีส่วนร่วมได้ปั๊บเราขยี้เลยนะครับ พอขยี้ได้เนี่ยอย่าหยุดครับขยี้ให้มันละเอียดขยี้ให้มันเป็นผงเลยของพวกนี้หลักการมีครับแต่จะทำได้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของชั่วโมงบินมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ดูตัวอย่างผม ที่ผมนำมาถ่ายทอดเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับดูบ่อยๆแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูคือปัญหาของคนเนี่ยเวลาอยู่บนเวทีเวลาเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นคน คนชงอยู่บนเวทีเนี่ยสิ่งหนึ่งคืออะไรไหมฮะไม่ค่อยกล้าเล่น แล้วสองก็คืออะไรรู้ไหมครับ สองคือ ถามคำถามแบบธรรมดา ชื่ออะไรนามสกุลอะไรก็ถาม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 เพื่อให้จบนะครับไม่ได้ถามเพื่อสร้างบรรยากาศฉะนั้นแล้วท่านลองเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคิดครับแล้วเปลี่ยนวิธีพูดครับ ถามข้อมูลพื้นฐานก่อนแล้วสองถามแบบเจาะลึกเพื่ออะไรเพื่อสร้างบรรยากาศให้ได้ ถ้าเห็นช่องถ้าเห็นทางปั๊บเนี่ยดึงผู้ฟังมามีส่วนร่วมได้ครับขยี้ครับขยี้มุกลงไป มุกที่ผมทำอย่างเงี้ย รู้ไหมครับนี่เขาเรียกว่ามุกสดซึ่งมันทำยากมาก ไอ้สิ่งที่ยากๆนี่แหละครับผู้ฟังจะชอบผู้ฟังจะประทับใจใครทำได้คนนั้นก็จะโลดแล่นบนเวทีได้อย่างสวยสดงดงาม เสียงปรบมือเสียงโห่ร้องเสียงชื่นชมมันก็จะตามมาของพวกนี้ฝึกได้ครับ ฝึกด้วยการอะไรครับเปลี่ยนความคิดครับเปลี่ยน mindset ของการพูดใหม่ครับ อย่าทำแบบ ประเพณีนิยมที่เขาชิน ที่เขาทำกันมาถามแค่นี้ถามแค่นี้ถามให้จบครับอย่าถามแค่ให้จบตามตามกระบวนการครับต้องถามเพื่อสร้างบรรยากาศ ต้องตั้งคำถามใหม่นะครับเปลี่ยน mindset ใหม่เราต้องเป็นนักพูดเราต้องเป็นพิธีกรเราต้องเป็นผู้ดำเนินการเพื่อสร้างบรรยากาศให้มันสนุก แล้วเล่นสดไปเลยครับกล้าเล่นถ้ากล้าเล่นมันมีโอกาสได้ครับแต่ถ้าไม่กล้าเล่นมันไม่มีทางได้ครับแต่ถ้ากล้าเล่น ยังไงยังไงมันได้แน่นอนแรกๆท่านเล่นไปเนี่ยมันอาจจะแป๊กอาจจะไม่ผ่านแต่อย่างน้อยๆเราได้เรียนรู้ว่าอ๋อ ถ้าเราถามแบบนี้ถ้าเราเล่นจังหวะนี้มันยังไม่ได้นะบ่อยๆเข้าเนี่ยท่านจะเห็นเหลี่ยมครับท่านจะตอบได้ท่านจะเห็นมุมครับแล้วท่านจะรู้เลยว่าท่านจะยิงเข้าไปในมุมไหน ลองดูครับดูตัวอย่างเยอะๆดูจากนักพูดหลายๆคนนะครับที่เขาเก่งๆดูเหลี่ยมดูมุมเขาครับว่าเขาตบยังไงเขาเล่นยังไง พอเราดูเยอะๆเนี่ยเราเอาไปปรับใช้บ้างแล้วเราลองเล่นดูครับเล่นบ่อยๆเล่นทีๆแล้วท่านจะขยี้มุกสดๆได้แน่นอนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ